กติกาท้าทายรายวัน มีคำถามสองคำถาม และคำถามรอบพิเศษหนึ่งคำถาม หากตอบถูกคำถามรอบปกติสองข้อเข้ารอบเลย แต่ถ้าตอบตอบถูกเพียงหนึ่งข้อ จะมีคำถามรอบพิเศษ ถ้าตอบถูกรอบพิเศษ ก็จะมีโอกาสที่จะเข้ารอบ แต่ถ้าไม่ถูก ก็จะตกรอบทันที
สอง สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการท้าทายรายวัน อี พี สอง ซึ่งแน่นอนเรายังไม่มีฉากเพราะทำไม่ทัน
เย้
ท่านผู้ชมครับ อย่างสัปอย่างที่สัปดาห์ที่แล้วนะครับที่สัปดาห์ที่แล้วนะครับ เราได้พูดถึงการเล่นครั้งแรกแล้ว และนี่คือการกลับมาอีกครั้ง ของพวกเราตั้งใจไว้ว่าเราจะทำเป็นท้าทายแม่งรายวันจริงๆ รายวันเชี่ยรายวันชอหอ
หนึ่ง
หนึ่งทุ่ม นะครับ ทุกวันเลยนะฮะหนึ่งทุ่มทุกวันเลยนะครับ ตั้งแต่ ตุลาคมเป็นต้นไปจนถึงสิ้นเดือนอ่าไม่ใช่สิ้นเดือนครับ สิ้นปีเลยนะฮะ
เย้
กันนะครับ
ดู ลูก
ซึ่งผู้เข้าแข่งขันท่านต่อมานะครับ เอ่อ ก็นั่นแหละนะ ซึ่งผู้เข้าแข่งขัน ในวันนี้นะฮะ ต่อจากเมื่อวานเลยฮะที่คุณสกายนะครับ ได้แชมป์ไปเลยนะฮะ และอาจจะต้องและอาจจะต้องไปรอ ในรอบนะครับ คัดเลือกนะฮะ ซึ่ง ซึ่งรอบซึ่งรอบออดิชั่นแบบนี้เนี่ยเราจะเจอกันนะครับ ตลอดเดือนตุลาคมเลยนะฮะ ซึ่งแน่นอนเราก็ต้อง ซึ่งแน่นอนนะฮะท่านผู้ชมก็สามารถดูกติกาได้ สำหรับวันนี้นะครับ ต่อจากเมื่อวานเลย สำหรับวันนี้ครับ เขาคนนี้เป็นบุคคลที่ เคยมาเล่นเกมโชว์เยอะมาก แต่
วู้
ไม่มีรายการเป็นของตัวเอง
เย้
อยู่กับ เขาคนนี้อยู่กับบุคคลที่เคยทำเกมโชว์ แต่
วู้
รายการเกมโชว์แต่รายการเกมโชว์ที่เอ่อชายคนนั้นทำกับคุณแก้ม กราฟิกแม่งไม่สวยเลย
เย้
ซึ่ง ซึ่งเราก็ไม่รู้นะว่าเป็นใคร
วู
สำหรับผู้ชายคน้นั้น แต่ผู้หญิงคนนี้เรารู้เพราะว่าเขาอยู่กับเรา คุณแก้มครับ คุณแก้มณัฐชนกวรกิจจาพรนะครับสุขประกอบฮะวรกิจจาพรสุขประกอบนะครับ
อะไร ผมรู้รักเขาด้วยเหรอ ผมเลิกไปแล้วดิ
อ่ะนึกว่าคบกันอีกรอบ สวัสดีครับคุณแก้มครับผมเอ่อ
สวัสดีค่ะ
ไม่ทราบว่าปัจจุบันคุณแก้มจบหรือยังฮะ
หน้าเขาคือปีนี้นะคะ
อ่ะโอเคครับเราเริ่มคำถามแรกกันเลยดีกว่านะครับ คำถามแรกครับเกี่ยวกับวรรณคดี นะครับคำถามมีอยู่ว่า พักสักครู่อ่ะไม่ใช่ครับ
กติกาท้าทายรายวัน มีคำถามสองคำถาม และคำถามรอบพิเศษหนึ่งคำถาม หากตอบถูกคำถามรอบปกติสองข้อเข้ารอบเลย แต่ถ้าตอบตอบถูกเพียงหนึ่งข้อ จะมีคำถามรอบพิเศษ ถ้าตอบถูกรอบพิเศษ ก็จะมีโอกาสที่จะเข้ารอบ แต่ถ้าไม่ถูก ก็จะตกรอบทันที
วรรณคดีเรื่องแรกของอยุธยาคือเรื่องอะไร หนึ่ง ลิลิตองค์การแช่งน้ำ สอง พระอภัยมณี เวลาเรามีจำกัด
เร็วครับ
เลือกช้อยหนึ่งกับช้อยสองพอแล้วฮะคุณคุณแก้มฮะ
เออลูกคอยขอให้ลูกคอยอะไรอีกทีนึง
อ่าช้อยหนึ่งช้อยสอง
คอยหนึ่งคือ
ลิลิตองค์การแช่งน้ำส่วนสองเป็นพระอภัยมณี
โอเคขอข้อหนึ่งค่ะ
ข้อหนึ่งนะครับข้อหนึ่งนะ
ใช่ค่ะข้อหนึ่งค่ะ
ข้อหนึ่งนะครับลิลิตองค์การแช่งน้ำครับเป็นคำตอบที่
อื
ครับ
ม เยอะ
โอเคตอนนี้คุณแก้มได้ไปแล้วหนึ่ง นะครับ
โอเค
คุณแก้มได้ไปแล้วหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นคุณแก้มตกรอบครับ
เออใจเย็นใจเย็นเย็นไหมคะคำถามสองเลย
โยโยโยคุณแก้มใจเย็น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 นะใจเย็นนะใจเย็นนะ
โอ้ได้
ต่อไปข้อที่สอง
มา
มีอยู่ว่า จังหวัดภาคอีสานที่ห่างไกลจากกรุงเทพมหานครมากที่สุดคือจังหวัดอะไร ข้อที่หนึ่งนครราชสีมา ข้อที่สองจังหวัดนครพนม
ขอควบคุมชั้นสามหน่อยค่ะ
โอเคครับเราปิดรายการกันเลยดีกว่านะครับ
อ่านคำนะ กรุงเทพมหานคร เอ้ยอะไร หานคร ไทย ถ้าเอาวันนี้นะ โอเค เอาทีข้อก่อนละกันค่ะ
ข้อข้ออะไร
ขอค่ะ
ข้อสออ๋อข้อสอนะฮะจังหวัดนครพนม
พ่อ
เป็นที่คำตอบ
แม่ที พีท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 
จังหวัดนครพนมถูกต้อง ไม่น่าเชื่อนะครับสองวันเราจะได้แชมป์สองคน โอเค คุณแก้ม เป็นยังไง
ค่ะลูก
นะครับ
อันอ่านผลข้อนี้ มันต้องใช้ตลอดเลยนะคะ
ก็ตามนั้นเลยนะฮะอ่ะ สัปดาห์หน้าเอ้ยไม่ใช่สัปดาห์หน้าวันพรุ่งนี้เรามาเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอ
เย้
ธนาคารไทยสังคม
บริษัทบริษัทบีที